You want it all right?
โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว ticg Minecraft TV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ TN Minecraft นะครับผม วันนี้นะฮะเราจะมาขอ <laughs> อัปเดตนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ TN Minecraft นะผมตอนนี้ก็จะมีที่แรกเลยนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็จะเป็น เมืองที่ชื่อว่าเปียกแกรนนะผมก็จะมีประตูวาร์ปให้ที่ศูนย์รวมประตูวาร์ปนะครับผม <coughs> ภายในนี้ก็จะมี บ้านลอยอยู่สองหลังนะฮะ แล้วก็มี love scene ถุย <laughs> ไม่ใช่ love scene แล้วก็มีโซนให้ขายกันอยู่นะ แล้วก็มี จุดรวมวาร์ปที่มาโซนบ้านของตัวเองนะฮะ ก็ มาอุดหนุนกันได้นะผม แต่3โซนที่เหลือเต็มแล้วนะจ๊ะนะฮะ ก็บอกไว้ว่าเต็มแล้วนะ แต่มันอุดหนุนไม่ได้นะไงฮะแล้วกูจะบอกทำเหี้ยอะไร <laughs> ช่างไหมโอเค มาข้างบน นะฮะ ก็จะมี นี่คือ บอร์ดผู้ร้อนของ VIP and Admin และ Builder นะฮะSuper VIP ด้วยนะครับ อีกหน่อยจะมี Super Star มานะยศใหม่นะฮะ Permission ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์เรานะแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับผมก็มาใช้บริการนั่งชิวๆดูพระอาทิตย์ขึ้นกันได้นะผมที่ตรงนี้นะจ๊ะ ทั้งขึ้นและลงแหละนะ ก็มาใช้กันได้นะฮะที่เมืองนี้นะฮะที่สร้างใหม่นะฮะ แล้วก็ต่อไปเลยนะผมก็จะ ไปดูกันดีกว่านะใน จุดวาร์ปใหม่นะผม ที่วาร์ปใหม่เรียกว่าที่วาร์ปใหม่ดีกว่าฮะของเซิร์ฟเวอร์เรานะฮะ เนาะ ก็ต้องขึ้นมาข้างบนนี้นะ เราก็จะไปดูกันที่แรกนะฮะก็คือโซนเกมนะผมคือโซนของท่านเกมที่สร้างขึ้นนะครับผม อย่างละ 500K นะผมไม่อนุญาตให้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะถ้าปรับแต่งนี่ก็ จะถอนชื่อออกนะฮะแล้วก็ไม่คืนตังค์ด้วยนะครับก็บอกกันไว้นะก็ <coughs> ทรงเขาสร้างมาให้สวยอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องปรับแต่งอะไรอีกนะครับผม ถ้าเห็นปรับแต่งอะไรแต่นิดเดียวก็ ทับ BAN ออกเซิร์ฟไปนะ ก็เห็นกันอยู่นะว่าสวยนะ มาเราไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะครับ โซนนี้ก็ผ่านไปนะผม ต่อมาก็คงจะเป็นโซน tree นะผมหรือโซนแห่งต้นไม้นะครับผม ยินดีต้อนรับสู่โซนต้นไม้แล้วก็สะพานตกไปนะครับผมก็จะพาไปตรงนี้ก่อนละกันเนาะ ก็จะเป็นไปที่ฮอนนี่นะผมที่แปลว่าน้ำผึ้งนะแต่ที่จริงมันเป็นจุดพักนะครับผมเดี๋ยวจะ เขียนป้ายติดไว้ให้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะมีอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นจุดพักนะฮะ ไปพักผ่อนหย่อนใจชมวิวอะไรกันก็ว่าไปนะที่นี่นะฮะ ก็ขอบินไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อความรวดเร็ว ไม่อยากจะให้คลิปมันนานเท่าไหร่ไง เพราะว่า เดี๋ยวค่อยอัดคลิปยาวทีเดียวนะวันว่างๆนะผมสบายๆนะ สะพานนะสะพานสามารถ PVP กันได้นะข้างในนี้ ก็เดี๋ยว คงจะได้เห็นกันนะฮะเร็วๆนี้นะฮะ PVP มันนะ ร้านค้าสะพานไม้ <coughs> ร้านขายแร่อยู่ข้างในนะ ก็จะมีเป็นขายแร่นะ ซื้อมาแล้วมันไม่ได้ได้เป็นก้อนๆอย่างนี้มันไม่ใช่นะไม่ได้ได้มันเป็นก้อนอย่างนี้นะแต่มันจะได้มาเป็น เดี๋ยวนะ จะได้มาเป็นเนี่ยสมมติซื้อ diamond ก็ได้เป็น diamond นะซื้อ emerald ได้เป็น emerald ซื้อ redstone ได้เป็น redstone ซื้อ lapis lapis ไม่มีขายนะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยฮะก็ คงต้องเข้าใจกันหน่อยนะ ขึ้นมาข้างบนนะฮะเดินขึ้นไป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  เข้ามาในเขตนี้ปุ๊บนะฮะสามารถ PVP กันได้นะผมเป็น PVP โหดนะฮะมันเราใจเย่นะฮะ ก็ ใครอยาก PVP ก็มัน PVP กันได้นะฮะนึกถึงบรรยากาศแฮร์รี่พอตเตอร์ไว้แล้วกันนะครับ นะ ก็ มีแค่นี้แหละฮะที่อัปเดต ล่าสุดตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์เราก็จะมีอีกอันนึงที่เฟรมยังไม่ให้รีวิวนะฮะก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะ ก็จะบอกได้เลยว่าพบกับซีซั่นใหม่ของ TN Minecraft ได้เร็วๆนี้นะครับผม กับ New Map นะฮะ ก็ยังไม่บอกนะว่ายังไม่รีวิวดีกว่าใช้คำว่ายังไม่รีวิวนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จะออกแนวรีวิวไม่ได้ cast แบบบ่นนะฮะ ก็ ดูกันไว้นะแล้วก็มาเที่ยวเยี่ยมชมกันได้นะเมืองนี้ไม่ค่อยมีคนมาเลยนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่มีคนมาจริงๆนะฮะจะสร้าง home zone ให้นะฮะผม นะครับ ก็มาอยู่กันได้นะฮะ ก็ไม่ว่าอะไรเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย